สวัสดีครับ อยู่กับช่องบักเฟิร์สนะครับ วันนี้ครับผมก็วันนี้ผมมี challenge มาทำนะครับ ทุกคนก็ปกติผมเป็นคนที่ไม่กินเผ็ดนะครับ ผมก็วันนี้อยากจะมาลอง challenge ตัวเองว่า ถ้ากินขนมเผ็ดๆอันเนี้ย ผมจะกินได้กี่ชิ้นนะครับ ผมเดี๋ยวมาดูกันแล้วกันนะฮะปกติผมเป็นคนที่กินเผ็ดไม่ได้เลยนะก็เดี๋ยวดูกันว่าอันนี้ผมจะกินได้กี่ชิ้นแกะก่อน แกะยากมาก เตรียมน้ำไว้ด้วย เผื่อไม่รอด ลองดู ดูสีมัน กลิ่นไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ชิ้นเล็กกัน นี่ครับ โคตรฉุนนะทุกคน เริ่มมาละ อย่าทำนะทุกคน ถ้ากินเผ็ดไม่ได้ อย่าลอง3 ชิ้น ออกจมูกละ ไปต่อ เผ็ดมาก มันไม่ได้เผ็ดเลยทุกคน แบบว่ามันมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆ มันเริ่มมาเรื่อยๆเริ่มมาเรื่อยๆ ได้ ก็ถือว่ายังไม่เท่าไหร่ ว่า Limited Edition Ghost Pepper นี่ซื้อที่ DIY มา 29 บาท ก็ถือว่ายังไม่เท่าไหร่นะทุกคน ขนาดผมเป็นคนกินเผ็ดไม่ค่อยได้ ฟาร์มสไปซี่ แต่ถือว่าอร่อยอยู่ มันมาแค่ช่วง 3-4 ชิ้นแรก แล้วมันก็เฉยๆแล้วตอนนี้ ก็ถือว่าอร่อยอยู่ ถือว่าไม่ได้เผ็ดมาก ขนาดผมเป็นคนไม่กินเผ็ดก็ยังกินได้ สบาย บ๊ายบาย แค่นี้แหละ เดี๋ยวมีอะไรมารีวิวใหม่นะครับผม ก็ฝากกับช่องบักเฟิร์สไปด้วยแล้วกันนะครับ ฝากติดตามด้วยทั้ง YouTube แฟนเพจ Facebook แล้วก็ TikTok นะครับผม บ๊ายบาย